สวัสดีครับผมเอิร์ธนะครับอ่าอยู่กับ กาย นี่คนนี้คนนี้ชื่อนี้เลย ชื่อนี้เลย เอาไป สู้กันได้ <laughs> ไปฆ่ามันทิ้งได้
เล่นแบ็คแมน
อืม นี่แหละ อ่ะมาอยู่ในหมวดอะไรเนี่ยกาย
โหมด ซี เอ็ม นะครับ
ซี เอ็ม จัดอันดับนะครับ อ่ะ จะพูดอะไรดีวะเนี่ยไม่มีอะไรพูดเลยเนี่ย
ก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะเกิด
แป๊บนึงแป๊บนึงขอออกแป๊บนึงแป๊บเดียวโอเคมามาต่อ มาต่อกันเลย บูดูเจเซอร์นะครับอีกฝ่ายหนึ่งมา
เล่นอะไรดีวะ
เลเวอร์นั้น ไป การเวทก็มาว่ะ
มาเดี๋ยว
มา
เอ้ยไม่
ขอพาราแลกแล้วกัน รอบนี้ขอเล่นพาราแลกแล้วกัน จะทำเป็นคลิปคลิปเอา
เดี๋ยวฟังชื่อตัว
เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปนะ ขี้เกียจตัดต่อกัน มันนาน
ตอนนี้ครับเราจะมาเล่น สองนาทีจบเกม
เสียงดังไปไหม ถ้าดังไปเอาปรับเสียงไว้หนึ่ง แบบหนึ่งแบบหนึ่ง ปรับเสียงก่อน โอเคมา จะไปเลนไหนกันเนี่ย
โชว์เสียนนะจ๊ะ เราจัดเลนไปเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยไม่ใช่อันนี้ดิ
เพราะว่าถ้าเราไปมันก็จะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ตีอยู่กับตีมันจะอยู่ไม่ได้
นี่นี่ มา ให้เราไปไหนล่ะเนี่ย ล่าง
เราเห็นคนอื่นเขาเล่นใช้คิวสองเขาเล่นไม่แรง
อืม แต่เสียงในร้านคอมกายเนี่ยดังมาก
ค่ะเดมนี่เริ่มใหม่ด้วยอะไร
ถึงกับตะโกนกันหนักหนามาก ตะโกนกันโคตรหนัก ฮีโร่พาราแลกนี่ก็เล่นง่ายๆไม่ยากอะไรมาก มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะ skill มันก็ปกติ ก็แค่พยายามให้ mana เรามากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งแล้วกัน คิดว่ากี่นาทีจะจบเนี่ย ฮะ
ประมาณสักสองนาทีนะครับ
โอ้ เอาจริงกี่นาทีว่าจะจบ
จบชีวิตเราอะสองนาที
ไม่ไม่ เอาว่าเกมเนี้ยจะจบกี่นาที
ประมาณ
อ่าคาดเดาเลย
ถ้าเจอไก่ตัวนี้นะครับประมาณสิบห้านาที
สิบห้านาทีคอนเลยเวลา เจอบูดูอวตารอวตารสามร้อยสามสิบมั้งใช่ไหม วะ ข้างล่างเจอ support ด้วย น่าจะยากนิดหน่อย น่าจะยากเล็กน้อยแล้วมั้ง
ไม่บอกเราด้วยนะ
เออ support โอ้โห นี่ไงเฮีย นี่ไงเฮีย นี่ไง นี่ไง มันไปแอบอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่ไงไอ้สัส ก็ว่าอยู่ไอ้เฮียทำไมข้างบนมันหายไปไหน
ก็ว่าแหละ
ไปเป็นไง เครียดยัง
เอิร์ธกลางให้
ไปเป็นไงกูซื้อว่านมาแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง ข้างล่างข้างล่างนี่ support หายไปแล้ว กาย มันมั่วกันเยอะเกินเนี่ย วอร์ดไม่ได้ไหวแล้วอะต้องวอร์ดแล้ว มันกลับมาละบูโร
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยฟาร์มอยู่คนเดียวไม่ไหววะ เฮ้ย กูรู้แล้ว มึงเล่นกันอย่างงี้ใช่ไหมได้ ได้กูซื้อว่านมาแล้ว อ่าที่ตรงจะปักก็ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเอาไว้ปักประมาณเนี้ยเออตรงนั้นแหละ นะ ปักประมาณนั้นจะดีมาก เพราะมันจะ มันจะดีมาก เราก็เดินลงไปปักเล็กน้อย ศัตรูมันเห็นอยู่แล้วแหละปักลงไปปักนิดหน่อย มาแล้วครับ ข้างล่างนี่อืม อืมสเกลเรามาแล้วสเกลเวอร์เรา จะจัดไหม ไม่น่าจะกล้าเข้าแล้วมั้ง ข้างล่างมันโอ้โหบูลูมาเว้ย พยายามชิดชิดซ้ายเลยครับชิดซ้ายเลยเออ ประมาณนั้นครับชิดซ้ายเลยไอชิดขวาดิเฮียชิดซ้ายห้าอะไรล่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห skill โคตรพ่อโคตรแม่มึงโคตรเยอะ เอ้ยไก่ทำไมมันมาล่างกันอย่างเดียวเลยอะ ฮะ บักได้มันมาล่างกันเต็มเลยเนี่ย
สวัสดีจ้า
ฮะ
สวัสดี
ทำไมมาล่างกันเต็มเลยล่ะ
สวัสดี เรา ตอนเนี้ยเราไม่รู้อะไร
แขนหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยหมาล่างเต็ม อืมหมาล่างกันเต็มเลยแฮะ
ไม่รู้เรื่องอะ ไม่รู้เรื่องอะไร
จะโหดไปไหนวะเนี่ยไปมาล่างกันขนาดนี้
เราพาได้ไงวะ เราไม่รู้เรื่องอะเออช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อย
เรียบร้อยน่าจะตายแล้วแหละ
เกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงตาย
โอ้ยเพื่อนกู ให้มันได้อย่างนี้ดินะ
ตาย
แป๊บนึง
เหล่านี้ก็ฟาร์มสบาย
ตาย ตายแน่เลย แล้วไม่มีรองเท้า
เรานี่สบายเกินเดี๋ยวไปช่วยเองไหม
รอดรอด เดี๋ยวมาแป๊บนึง
อุ้ยเราได้สเกลนะให้เราได้ โอ้โห สวัสดีเพื่อนรัก โอ้โห เออ มันเป็นอะไรกับเลนล่างมากเลยนะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
เหมือนว่าเราต้องไปช่วยข้างบนแล้ว เอิร์ธ เอิร์ธ
มามาต่อกันเลยมาคราวนี้เราเล่นจริงละ skill มาไอ้นี่ skill level แม่งไม่มีเลยอะเอาแม่งดิ โอ้โหพ่อมึงไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย ใครจะไปรู้ว่าแม่งเยอะขนาดนี้ อืมแรกแรก แรกบางช่วงแป๊บหนึ่ง ทำแป๊บนึง ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่เดี๋ยวฆ่ามันได้ก็ตั้งเยอะ ออกเป็นเจาะเวท น่าจะดีมั้ง แต่นี้มันสิบสิบยี่สิบนาทีแล้วเนี่ยเพิ่งจะออก เออให้กูฟาร์มมันก็ได้เฮีย ทวิตเบส บับเบิ้ลก็ฆ่าไม่ได้แล้วเฮียโหดเกิน มีแต่ตัวที่กันได้ระวังแล้วกัน มันจะขึ้นมาบนแล้วเนี่ยกูรู้เลย เดินตามตูดมาซะขนาดนี้ น่าจะฆ่าแล้ว โอ้โห ออบนฮะ ออกกลางสู้เลยมา ออกกลางสู้เลย กลางสู้เลยได้ไหม แล้วก็ข้างบนไปกันตัวหนึ่ง ตรงกลางก็ของออเลยแล้วกัน ขอวางแผนไว้ยังหนักก่อน วางแผนปกติไม่ได้ซะแล้ว นี่ถ้าไม่วางแผนเลยกูแพ้ไปตั้งนานแล้วเนี่ย โอเค นี่แหละออกกลางสู้ไปเลย ข้างบนก็กันสักคนหนึ่ง กันแค่ตอดๆมันไปก็ได้ ยังไงก็ได้ป้อมกลางแล้วอะ ข้างบนจะวิ่งไปกันเลยเหรอ จะดีป่าวะ
กัน
จะวิ่งไปฆ่าแม่งเลยเวล่ะ ยังไงมันก็กันไม่ได้อยู่แล้ว มีแค่ต้องฆ่าแท่งทิ้งอยู่แล้ว ถอยป่าวะ เนี่ยบับเบิ้ลน่าได้อยู่ ถ้าวิ่งทันก็ฆ่าได้ นี่สกิลกูไม่ถึงเหรอ ตบเลย ตบเลย เออ นั่นแหละตาย เออ โอ้โห เหี้ย วิ่งมาสักตรงกลาง ไม่ฆ่าแอสซิดก็ยังดีวะ ยี่สิบสองนาทีแล้วอ่ะ ข้างล่าง อืมนั่นแหละ โอ้โห โหดมาก เอ้ย ไปออบนได้ป่าวะ ไปออบนสู้ได้มั้ย จะวิ่งทันไหมอ่ะ โอ้ยเหี้ย นี่นี่ถอยเถอะ ถอยเถอะ เยอะ
พาแหลกจังเลยเพื่อน
โอ้โห เยอะ ว้ ย เยอะยังวะ เยี่ยมมาข้างบน จะออกทางไหนสู้ดีวะเนี่ย
เริ่มเกิดแล้วเหรอ
ฮะไก่จะออกทางไหนสู้ดีเนี่ย
ปกป้อมรัสเซีย
อย่าถึงกะอย่าถึงท้ายเกมแล้วกัน ต้องชนะให้ถึงกลางเกมอะ ต้องชนะกลางเกมเลย ถ้าท้ายเกมแล้วนี่ ไม่มีใครสู้ไหวหรอก มันน่าจะมาแล้วมั้ง
ล้างเยอะไม่เป็นไร
โหเฮีย
ดีอะไร
เก็บหมดเลยวะ ไม่ต้องค่อยฆ่าทีละตัว เนี่ยเอาดิ
ไม่สนใจ
เฮ้ยกูตายกูตายอย่างเงี้ย แป๊บแป๊บป้อมยิงแรงมาก ถอยเลยถอยเลย ถอยเลยดีกว่า ไปบนก็ได้
เอาบนต่อแหละ
ถ้าไปทันนะ มีรูนสักอย่างเออนั่นแหละรูนนี้ก็ยังได้วะ ไม่ทัน
จะไปฟาร์ม
ถ้าไปข้างบนแล้วไปถ้าไปข้างบนทันก็น่าจะดี
ออกลาฟ้าดีกว่าน่าจะเวิร์ก
นี่ไงนี่ไง นั่นแหละดีดี อยากให้แม่งมันติเอ้ย กระตุกอะไรมันวะ เฉาะทีเออ กระตุกอะไรอ่ะ กูเปิดอะไรไว้วะเนี่ย ต้องทำวาร์ปได้ได้ ไวกว่านี้ โอ้ยเฮ้ยตกใจเลยบับเบิ้ล อุตส่าห์ตั้งใจจะฟาร์ม บับเบิ้ลมาทีนี้ หมดสติไปมาแล้ว มันจะเล่นออกกันกายถ้ามันไม่ออกกันมันก็แพ้ กูรู้แล้วเฮียมันเล่นยังกันยังไง มันให้ตัวไอ้เหี้ยมันมีไอ้นี่อะไรนะ เป็นวอล์ก ระหว่างนั้นมันมีวินวอล์กด้วยนะ มาวะ ใครก็รู้วะเนี่ย
ช่วยตีดิ ถ้าเราวอ
นี่ไงมาละ นี่ก็ตีป้อมไปเลยก็ได้ นั่นไงนั่นไง เยี่ยม เนี่ยค่อยๆดักตีทีละตัวแม่งก็ไหวไว้ไกล ได้ขอไม่ได้เลยเนี่ยตัวเนี้ย เออมึงมาแย่งกูนั่นเนี่ย ไม่งั้นมันก็ไม่มีตังค์ซื้อของนะมึง ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ เล่นโอเคแล้วทีมเราอะ เฮ้ยตานี้ไหวเว้ยตานี้แม่งยาวเกิน ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวไหนตัวจริงวะเขาเห็นละ โอ้โหเยอะ
ไม่แหลกเหรอวะ
เอาค่อยๆเก็บทีตัวก็ได้ โอ้โห เยอะขนาดนี้ เยอะขนาดนี้กูใช้กิลอะไรไม่ได้เลย
เอ๊ะปั่นไม่ไปเก้
มันวินวอล์กว่ะ ทวิตเวทแม่งวินวอล์กไอ้เหี้ยโหดเกิน มองไม่เห็นเลยช้ำไป
เอาส่งกลับไม่กลับเลย
แต่เกาแม่งโดนแป๊บเดียวตายอะฮะ
เราจะได้เราได้มาดาม
แรกมาก แรกพอควรเลยแหละ
เราไม่น้อย
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วเป๊ป เป๊ปกูตายแน่
ได้ราคาแล้ว
เรียบร้อย ไม่มีทางช่วยได้หรอก ไม่มีใครทันแล้วหนู วิ่งไปช่วยไม่ทันแล้ว ออกันเต็มเลยวะ มันพยายามไปกันเป็นกลุ่มให้กัน จะฆ่าตัวไหนตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งมันต้องออกเป็นกันเป็นกลุ่ม
ช่วยกัน
เสียมานาโคตรเยอะ สกิลแม่ก็โหลดช้าช้าไปไปไป ยังไงมันก็จะตายอยู่แล้วอะ
มาเปิดอันตี
เออทำอะไรแล้วเพื่อน
ทำไมทำไมทำไม
อืม
ทำไม
โอเค ได้อยู่
ทำไม โอ้ยช่วยเราด้วยช่วยเราด้วย
ไม่ต้องห่วงไกลตายอยู่แล้วไปตายไรหนู <laughs> ไปตายไรหนู ไปตายแล้วมันเกิดใหม่ไป
อย่างน้อยเราก็ได้สองตัว เอาเลยเลยเลยดันป้อมให้หมดดันให้หมดทุกอย่างเลย
มันต้องดันอยู่แล้วแหละ ไม่ดันก็ตาย ไม่ดันเกมนี้มันก็เล่นไม่ไม่จบสักทีอ่ะ อันนี้เป็นความสามารถในการเล่น
ยาวๆเลยเอิร์ธยาวๆเลย
ยาวเหรอ จะดีเหรอ จะดีเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะตกใจ <laughs> support กูวิ่งหนีเลยเฮียเพิ่งจะออกมาจากบ่อกูกลับแล้ว <laughs> ได้อยู่สเกลอะ ใช่ไหมสเกลใช่ไหมเออ ถ้าให้สเกลมันนอนลอยป้อมอย่างนี้ก็ค่อยดีอยู่ เย้ มาล้างเลยมา เอาให้จบ โอ้ my god my god my god แป๊บนึงแป๊บนึงกระตุก
อ่าเรามาแล้ว กันไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย You speak be head like head like loud การช่วยหน่อยการหน่อยนะโอเคเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม ว่าอยู่แล้วกายเปิดดนตรีอยู่อะ ตายปุ๊บเกิดใหม่ อืมอืมเอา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  เอางงงง ไม่เป็นไรหรอกกาย เกมมีไว้เพื่อเล่นเนี่ย
ไม่ใช่มีนิดหน่อย
ไม่ไว้ ไม่ใช่มีไว้เพื่อร้อนหัวร้อน
ต้องเอา บี เค บี แล้วแบบ
จบแล้วเกมนี้ ชนะแบบ
ไม่ต้องออกแล้วจบแล้ว
ชนะแบบเห็นได้ชัดเลย กี่นาทีก็มารู้เนี่ย ต้องไปตัดต่ออีกโคตรเยอะเลยเนี่ย อาจจะอัดแค่คลิปเดียวนะกาย แรก เอ้ยไม่ใช่แรกดิ เน็ตเราไม่ค่อยดี น่าจะตัดต่อได้นิดเดียว เล่นต่อแต่ว่าเราไม่อัดนะ
แต่ต้องไปกินข้าวก่อน
กระตุกยังรุนแรงเราเล่นแบบ
ถ้าจะเล่นต่อ
เราแบบไม่ต้องทำอะไรเราก็เล่นได้ เพราะเราเซียนมาก จบเกมแล้วครับ ง่ายดี ตอนนี้คลิปก็เป็นเมกาคลิปแล้วใช่ไหม เรียบร้อย เป็นเมกาคลิปเรียบร้อย
กำลังโทษเรายังไม่ออก มาเอาในป้อมเลย
จบละ บ๊ายบาย จบละ อย่าลืมกดไลค์ด้วย จะไม่ไกล หมดแล้วใช่ไหม ตอนนี้ไม่มีอะไรทำแล้ว มีอะไรทำไหม จะพูดอะไรหน่อยไหมกาย จะพูดอะไรหน่อยไหม จะพูดอะไรหน่อยไหมกาย กายจะพูดอะไรหน่อยไหม
เออไปต้องไปเรื่อยๆ ต้องมาเล่นต่อแล้ว
ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปละ
กินข้าวกันอ่ะ ที่เราไปกินข้าวอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเล่นใหม่
โอเค โอเค ไปแล้วนะ
สามสิบนาที
เออ ไปละ